สามพยางค์เว้ย MT YUPP เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าที่นี่มันแคบ วนๆกันไปมีคนที่มันแซบเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าใครที่มันแสบอย่ามากวนตีนเดี๋ยวปากมึงมันแตก
เธอก็รู้ดีตอนนี้โลกมันแคบถ้าเธอใจถึงเธอก็ลองเข้ามาแลกเข้ามาใกล้ๆระวังจะกระแทกให้พวกมึงจะเอาลำตัดหรือลำแข่ง
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเห็นเธอเต้นตั้งแต่บนโต๊ะละ โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าก
วนตีนทีมกูระวังอีโบ๊ะนะ
ที่นี่มันแคบทำอะไรก็คิดให้ดีหน่อยอย่าให้เจอตัวเพราะถ้าเจอกูไม่มีปล่อยมากับ MT มึงรู้ดีว่าไม่มีกล่อยโตเป็นควายละก็ทำตัวให้ดีๆหน่อย
โลกมันแคบแต่ว่าใจกูมันกว้างคนที่พร้อมแลกถามหน่อยมีใครบ้างถ้ามึงอยากแหวกบอกเลยกูไม่ห้ามแต่ว่าคนจริงบอกเลยเขาไม่พาม
เหี้ยกูเนี่ยไม่พลาดดูการกระทำมันคงตอบไอ้พวกขี้เสือกเดี๋ยวสายตามันคงสอดกูสูบทางปากแต่ว่าควันมันลงปอดกูเอาสลักพยัญชนะมารวมกันแล้วลงจอด
ตามหาจนเจอไม่ว่ามึงอยู่ที่ใดเฮ้ยผมเปล่าผมไม่ได้ไปฆ่าใครเขายิงกระดาษมาให้ผมตั้ง5 ใบอ๋อไอสัตว์ไม่ได้จ่ายค่าไฟ
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเห็นเธอเต้นตั้งแต่บนโต๊ะละ
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ากูอันตีนทีมกูระวังอีโบ๊ะนะ บึ้มบัมบึ้มบัม
กูมากันแค่สองบอกพวกมึงว่าอย่าพึ่งคลั่ง
บึ้มบัมบึ้มบัมบ้านมีรถถังเราก็หวังว่าได้ขึ้นมั่ง
แม่งเมื่อวานผมเจอนักเลงท้าต่อย
พวกแม่งปากดีมึงต้องสั่งสอนสักหน่อย
ผมไม่รอช้าผมรีบกระโดดถีบ
ถีบเต็มสองตีน
ถีบจักรยานหนีเพราะพวกแม่งนี่ของจริง
วันนั้นออดิชั่นเดอะแรปเปอร์
พี่แม่งเจ๋งอยู่แล้วอันนี้ผมไม่ได้พูดเวอร์
แค่กูจับไมค์ทุกคนก็ตบมือ
สุดตีน
เปล่าใส่ไม่ดูสะดือ
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเห็นเธอเต้นตั้งแต่บนโต๊ะละ
โต๊ะละ
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า
กูอันตีนทีมกูระวังอีโบ๊ะนะ บึ้มบัมบึ้มบัม
กูมากันแค่สองบอกพวกมึงว่าอย่าพึ่งคลั่ง
บึ้มบัมบึ้มบัมบ้านมีรถถังเราก็หวังว่าได้ขึ้นมั่ง
อย่ามาทำตลกถ้าเกิดว่ามึงยังไม่สนิทและอย่ามาทำสะกิดมึงไม่ได้ซีกับกูทั้งหมดพวกมึงควรจะหลบกูว่ามึงเจอกันลั่นสถิตและต่อให้มึงมาโชว์ประสิทธิ์กูก็จะถีบมึงติดกระจกไอ้สัส
อย่าเพิ่งตัดสินหนังใครด้วยหน้าปกกูสักมากันหนังกูเต็มหน้าอกโลกมึงมันแคบเพื่อนมึงได้แทบหมดประเทศไทยยังต้องแก้แต่เงินกูให้แม่หมด
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเห็นเธอเต้นตั้งแต่บนโต๊ะละ
โต๊ะละ
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า
กูอันตีนทีมกูระวังอีโบ๊ะนะ บึ้มบัมบึ้มบัม
กูมากันแค่สองบอกพวกมึงว่าอย่าพึ่งคลั่ง
บึ้มบัมบึ้มบัมบ้านมีรถถังเราก็หวังว่าได้ขึ้นมั่ง